มาจ้าพี่น้องกินข้าวเปียก ก็ยายบุญรัตน์พากินจ้าข้าวเปียกข้าวเปียก หรือก๋วยจั๊บยวณนะคะ อาหารเช้าค่ะอาหารเช้า มาแซ่บๆเหมือนกันกับยายบุญรัตน์ <laughs> เส้นเหนียวนุ่ม ซดน้ำโค้ก มีแฮง ซดฮ้อนๆมีแฮงพี่น้อง ทางหนองคายเอิ้นข้าวเปียก แซ่บเหมือนกันจ้ะ ใส่เลือดหมูนำ ต้มใหม่ๆฮ้อนๆต้มกินเองค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาจากร้านค้าเป็นเส้นข้าวเปียกแห้ง เส้นข้าวเปียกที่เขาใส่ถุงขาย ข้าวเปียกแห้ง มีแฮงซดฮ้อนๆ เนาะ แซ่บเหมือนกัน เส้นยาวๆเหนียวๆนุ่มๆ เลือดหมู มาเพื่อนๆ <laughs> บาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ